เฮ้ย bet ตั้ง12 บาทต้องให้เยอะหน่อยนะเว้ย โอ้โห ดอกนี้เต็มจอเพื่อน ฮึบ โอ้โหตัวมาอีก3ฮึบ เอาวายอีก2เอา โอ้โห ดอกนี้นะครับเพื่อนๆ1,000 2,000แล้วมั้งเนี่ย โอ้โห mega win แล้วนะครับ ต้องมีซูเปอร์นะครับ ดอกนี้ต้องมีซูเปอร์ โอ้โห super mega win นะครับเพื่อนๆ อยากลอง ก็ต้องลองนะครับ อยากลองก็ต้องลองนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ดอกนี้นะครับ เต็มกราฟเลยนะครับเพื่อนๆ สวัสดียินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่การรีวิวเกม สล็อตอีกเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมา bet 12 บาทเหมือนเดิม กับทุน 250 บาทเมื่อกี้นี้นิดๆ ก็อยู่ในค่าย PG Soft ของเราเองนะครับเพื่อนๆ ก็ใครที่สนใจนะครับ หรือว่าอยากลองเล่นนะครับ ก็เกมมาจองเวก็ยอดฮิตเหมือนกันนะ เอาแตกซะแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ของแบบนี้นะครับ ผมว่าอยู่ที่ดวงของเราด้วยนะครับเพื่อนๆ ไปกันต่อ โอ้โห ได้มา300เลยนะ ไปกันต่อครับ ก็ EP ที่แล้วนะครับ ผมเบ็ด12 บาทเหมือนกันนะครับ แต่ได้กำไรไป500เองนะครับ ถ้าจำไม่ผิด เกมมาจองเวเนี่ยครับผมมาบอกไว้เลยว่ายอดฮิตมากๆนะครับผมมาแล้วก็ เป็นเกมที่คนเล่นเยอะที่สุดนะครับใน PG นะครับ ผมไม่รู้ว่าพี่เล่นเว็บไหนหรือว่าค่ายไหนมาไม่เคยแตกลองดูเว็บนี้ได้เลยนะครับ ผมการันตีได้เลยนะครับว่า แตกดีจริงนะครับ ขอกด auto แล้วกันขี้เกียจหมุนนะครับ ก็ของพวกนี้ต้องใจเย็นๆใจร่มๆนะครับ <laughs> ไม่ต้องรีบนะครับ มีอยู่แค่2อย่างนะครับผมแหมก็ไม่ได้ก็เสียแค่นั้นแหละ ถ้าได้แล้วรู้จักเลิกอะรับรองว่าพี่มีกำไรแน่นอนนะครับ แต่ได้แล้วเสียก็จบแล้ว ปึ๊บยังไง เฮ้ยโอเคนะครับผมมาก็เรียบร้อยนะเพื่อนๆ โอเค free game เข้านะครับผมมา10 spin นะครับผมมา free spin ว้าว ก็มาดูกัน เฮ้ย bet ตั้ง12 บาทต้องให้เยอะหน่อยนะเว้ยโอ้โหดอกนี้เต็มจอเพื่อน ฮึบ โอ้โหตัววายอีก3ฮึบ เอาวายอีก2เอา โอ้โหดอกนี้นะครับเพื่อนๆ1,000 2,000แล้วมั้งเนี่ย โอ้โห mega win แล้วนะครับต้องมีซูเปอร์นะครับดอกนี้ต้องมีซูเปอร์ โอ้โห super mega win นะครับเพื่อนๆอยากลอง ก็ต้องลองนะครับอยากลองก็ต้องลองนะครับเพื่อนๆโอ้โหดอกนี้นะครับ เต็มกราฟเลยนะครับเพื่อนๆโอ้โห เอาตัววายมา2ปึ๊บ เอาละ โอ้โหตัววายมาอีก เอาได้เล่นดิ249 บาทครับเพื่อนๆ เหลืออีก5 free spin นะครับ ยังไงแม่คิดว่ามาอีกตัวหนึ่งนี่ครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ต้องถอนแล้วแหละจังหวะนี้นะครับเพราะว่าเอามาแค่200 บาทนะครับก็ตอนนี้ก็ได้มา 2,600 นะครับก็รวมเป็นกำไรนะ 2,400 นะครับ โอเค นะครับโอ้โหมาอีก 2,900 แล้ว โอเคเอาแตกอีกนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับเพื่อนๆก็ ถือว่านะครับ ถือว่าผมได้กำไรนะครับผมมา 2,800 แล้วกันเอ้ย 2,700 นะครับผมมาแล้วก็ทุน200 บาทโอเค นะครับก็ คลิปนี้นะครับก็ขออนุญาตฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เอ๊ะยังไง เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าเลยแล้วกันเดี๋ยวดูก่อน โอ้โหผ่านไป โอเคครับเพื่อนๆก็ ว่าไว้นะครับก็คลิปนี้ขออนุญาตฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยแล้วกันนะครับผมมาสวัสดี จ้า อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกัน